ด่วนอีก 72 ชั่วโมงมาแน่ 3 ภาคมาก่อน อีสาน ตะวันออกกลาง รับมือฝนแรกแห่งปี 68 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของปัจจัยฝนที่จะเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงแนวโน้มอากาศหนาวเย็น ที่จะลดน้อยถอยลงเรื่อยๆ ลงมาปะทะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองแทนที่ที่จะมีอากาศหนาวเย็นลง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากนี้เป็นต้นไป 14 กุมภาพันธ์ จนถึง 16 กุมภาพันธ์ อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นในทุกภาค แต่ก็ยังคงมีปัจจัย คือจะมีเมฆเข้ามาบางส่วน ของบริเวณภาคตะวันออก ก็อาจจะทำให้มีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยเฉพาะตั้งแต่ในช่วงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ จนถึงในช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก อีสานทางตอนล่าง รวมถึงภาคกลาง ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา จากการพัดนำของลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามา ดังนั้นก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ อาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาได้ และหลังจากนั้นวันที่ 21 กุมภาพันธ์ จนถึง 25 กุมภาพันธ์ จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะ จากฝนเล็กน้อย อาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาได้บางพื้นที่ ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออก ดังนั้นขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งฝนมีแนวโน้มเข้ามาในช่วงหลัง 21 กุมภาพันธ์ จนถึง 25 กุมภาพันธ์ จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามา และจะมีในด้านของบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ ดังนั้นต้องติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ ถึงอย่างไรก็ตาม ขอให้ติดตามกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศจากผอ.สมควรต้นจาน ในช่วงระยะเวลา 15 วันล่วงหน้า ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ จนถึง 27 กุมภาพันธ์ ในช่วงแรก 14-16 กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยจะอ่อนกำลังลง อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อน แต่ยังไม่ถึงกับร้อนจัด จะมีลมฝ่ายใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมแต่มีกำลังอ่อนลง จึงทำให้มีฝนเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออก ฝุ่นจะเริ่มกลับมาสะสมเพิ่มมากขึ้นในระยะนี้ ส่วนอุณหภูมิในระยะนี้ช่วงเช้ากับตอนกลางวันจะต่างกันมาก หลังจากนั้น 17-27 กุมภาพันธ์ ทิศทางลมเริ่มแปรปรวน โดยจะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตก ลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบน พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนืออีสานทางตอนบน และมีลมทางทิศใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วน 20 กุมภาพันธ์ถึง 24 กุมภาพันธ์ ยังมีมวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาปกคลุม ด้านตะวันออกของอีสานและทะเลจีนใต้ ทำให้ลมที่พัดเข้ามาปกคลุมเป็นลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความชื้น ทำให้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรก บริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนภาคใต้ฝนก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และอาจจะมีฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคใต้ เนื่องจากช่วงปลายของการคาดการณ์ยังคงมีการเปลี่ยนแปลง ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายฤดูกาล สภาพอากาศมีความแปรปรวนสูง ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามข้อมูลที่นำเข้ามาประมวลผลใหม่ ซึ่งใช้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ และติดตามคาดการณ์สภาวะอากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 14-15 กุมภาพันธ์ 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศา และสูงสุด 34-37 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 5-15 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาและสูงสุด 34-37 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาและสูงสุด 36-38 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 34-38 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 36-37 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 32-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีเมฆบางส่วน อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และนะครับคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป ในด้านของบริเวณของอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ก็ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมเป็นช่วงๆ แต่แผ่ลงมาปกคลุม โดยส่วนใหญ่ก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกแทนที่จะมีอากาศหนาวจัดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นอากาศก็จะได้แค่เย็นๆลง ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด และคาดการณ์ว่าในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา น่าจะออกประกาศแจ้งเตือน การเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ